สวัสดีครับทุกคนสวัสดียามเช้าทักทายสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ป้ายรถเมล์นะครับพอดีมาส่งแม่เด็กที่ป้ายรถเมล์ แล้วก็มีนักวงนักวิ่งนะครับมาวิ่งกันออกกำลังกายหรือว่าวิ่งชิงถ้วยรางวัลหรือการกุศลหรือเปล่าไม่รู้นะครับวิ่งไปเยอะแล้วนะครับ วิ่งไปตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะครับ ก็เลยบันทึกคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชม เห็นไหมครับทุกคนเยอะมากเลยครับก็วิ่งยาว ไปถึงโน่นเลยครับไม่รู้เขาจะวิ่งอ้อมไปตรงจุดไหน ท่าทางก็ น่าจะวิ่งมาจากสนามราชมังคลาอะไรหรือเปล่า ครับผมให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับเยอะเลยครับเห็นไหมครับ เยอะมากเลย ครับ กีฬากีฬามียาวิเศษครับทุกคนให้เพื่อนๆได้รับชมครับ ครับผม มีไทยมีต่างชาติครับมีญี่ปุ่นเมื่อกี้ผู้หญิงที่มีลูกโป่งครับเป็นหน้าตาเหมือนคนญี่ปุ่นเลย ครับ แล้วก็มีฝรั่งก็มีผมเห็นอยู่ ครับมีเยอะเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนได้รับชมนะครับโอ้โหเยอะเลยครับ ผมว่าน่าจะวิ่งวิ่งชิงถ้วยรางวัลประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ มาดูนักกีฬาที่วิ่งน่าจะมืออาชีพนะครับ น่าจะเป็นมืออาชีพ ครับผมให้เพื่อนรับชมกันนะครับเจอเลยครับ ครับฝั่งโน้นก็เป็นรถเมล์เขาตั้งกลวยไว้ว่าอยู่ถ้าว่า เส้นนี้มีการตั้งกลวยทีไรจะมีการวิ่งทุกทีเคยบันทึกเคยถ่าย ไว้อยู่นะครับ เห็นไหมครับทุกคน ฝั่งด้านนี้ก็เป็นมอรามนะครับเป็นมอรามอันนี้ บี ที เอส รถไฟฟ้า ครับผม เป็นถนนหน้ามอรามเลยถนนรามคำแหง ครับเยอะเลยครับทุกคน เยอะมากเลย ครับ กีฬากีฬาปัญญาวิเศษ เยอะมากเลยครับ ครับ มีทีมเสื้อเขาจะใส่ คล้ายๆกัน แต่จะเป็นแยกนะเห็นไหมสีในสีเขียวแล้วก็มีสีดำมีหลายสี ก็น่าจะเป็นทีม แต่ละทีมที่มาแข่งขันกันหรือเปล่า อ่าอันนี้เขียวเห็นไหมครับเขียวจะเป็นเสื้อกล้าม ครับผมเห็นไหมครับทุกคน เพื่อนเดี๋ยวรับชมกันนะครับ จะสีออก ดำๆเนี่ย ครับผมเห็นไหมครับทุกคนเยอะเลย เยอะมากเยอะมากครับทุกคน โอเคครับคลิปนี้ก็ขอพักจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน